สิ่งแรก นี่คือความเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของผมนายถาวรเสนเนียม พรรคประชาธิปัตย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลา ผลที่ตามมาอีกเรื่องหนึ่ง ความเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัดนี้เขียนไว้ว่า หมดสมาชิกภาพต่อเมื่อสองห้า หกหก แต่จบไปแล้ววันนี้จบไปแล้ว ถัดไปครับ การเป็นรัฐมนตรีช่วย คมนาคมนายถาวรเสนเนียม จบอีก และที่ตามมาเจ็บปวดมาก สำหรับชีวิตนักการเมืองอย่างผม ผมเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อย สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยสิบหนึ่ง นะฮะปีนั้นผมเรียนธรรมศาสตร์ปีหนึ่ง นับถึงวันนี้ก็เป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์มา ห้าสิบสาม ปี ห้าสิบสาม ปีของความภาคภูมิใจ ห้าสิบสาม ปีของความ ชื่นชมพรรคประชาธิปัตย์ ห้าสิบสาม ปีที่ทุ่มเท ทำงานร่วมกับเพื่อนพ้องน้องพี่พรรคประชาธิปัตย์ วันนี้ ศาลรัฐธรรมนูญเขียนว่าผมเป็นผู้ที่มีความมัวหมอง มีความไม่น่าไว้วางใจ มีความน่ารังเกียจจากการกระทำความผิด คุณไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะเป็นนักการเมืองที่จะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แล้ว ถามว่าขาดสมาชิกภาพ จากการเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ได้ไหม ในหมวดสองข้อเก้า ของข้อบังคับพรรคประชาธิปัตย์เขียนเอาไว้ว่า เขียนล้อมาตรา เก้าสิบแปดวงเล็บหก เมื่อถูกศาลพิพากษาจำคุก ถูกขังโดยหมายโดยชอบโดยหมายขังของศาล ศาลยอมรับว่าเป็นการขังสองวันนั้นเป็นการขังโดยชอบที่จะต้องขาดจากการเป็นสส ก็ขาดจากการเป็น สมาชิกภาพพรรคประชาธิปัตย์ด้วย ด้วยน้ำตาตกใน ด้วยอกระทม ด้วยความเจ็บปวด ที่ไม่มีคำบรรยายใดๆทั้งสิ้น ที่จะบอกพี่น้องพรรคประชาธิปัตย์ บอกกรรมการบริหารพรรค บอกบรรพบุรุษของพรรคประชาธิปัตย์ว่า ผมสิ้นแล้วซึ่งเกียรติยศที่จะเป็นสมาชิกพรรค ด้วยคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ต้องกราบขออภัยจริงๆที่ทำให้พรรคมัวหมอง ต้องกราบขอโทษผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคที่ทำให้ท่านผิดหวัง กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ไหนล่ะ ส่งใคร ยังไม่มีความชัดเจน อันคำถามนี้ตอบไม่ได้ แต่สิ่งที่ผมอยากจะกราบเรียนไปยังพี่น้องประชาชน ผู้ซึ่ง อยู่ภายใต้บังคับของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ สิ่งสำคัญที่สุด การที่พวกผม ทำหน้าที่ในความเป็นพลเมือง ออกมาต่อสู้การออก พระราชบัญญัตินิรโทษกรรมฉบับสุดซอย ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยรองรับการชุมนุมของพี่น้องมวลมหาประชาชนและแกนนำกปปส อย่างไรก็ตาม ผลที่ตามมาจากการทำหน้าที่ของความเป็นพลเมืองในวันนั้น พวกเราตายไปยี่สิบห้าคน บาดเจ็บแปดร้อยกว่า คุก ร่วมร้อย ผมคุณอิสระ และน้องนุ่งที่อยู่ตรงนี้ ถูกคดี ไม่เว้น สิ่งที่มารับฟัง คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญวันนี้ สิ่งแรก การวินิจฉัยของศาลอาญาเราไม่เคยหลบหลีกเราไม่เคยหลบหนียอมรับโดยดุษณียภาพ อ่านคำพิพากษาในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราก็มากันอย่างพร้อมหน้า สิ่งที่ได้รับ ติดคุกเราก็เดินเข้าคุกด้วยดุษณียภาพยอมรับในคำวินิจฉัยของศาล อยากจะบอกว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญต่อเนื่องจากคำวินิจฉัยคำพิพากษาของศาลอาญา เรายื่นประกันตัวใช้เวลาสองวัน อันเกิดจากความล่าช้าของระบบราชการก็ยอมรับครับ แต่อย่างไรก็ตาม รัฐธรรมนูญต้องคุ้มครองคนที่ถูก กล่าวหาว่ากระทำความผิดจนกว่า ศาลจะพิพากษาและคดีถึงที่สุด นั่นคือเขาเขียนไว้อย่างนั้น สิ่งที่ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยวันนี้แม้จะยอมรับ โดยหลักการ แต่เหตุผล กราบเรียนด้วยความเคารพว่าผมรับไม่ได้ สิ่งที่รับไม่ได้นั่นคือ พวกนักการเมืองเหล่านี้ เป็นบุคคลที่ ไม่ควร ได้รับความไว้วางใจให้ทำหน้าที่ทางการเมืองอีกต่อไป เมื่อเปรียบเทียบกับการกระทำของนักการเมือง ที่ผ่านศาลรัฐธรรมนูญ บางคนบางคดี ถามกลับไปยังตุลาการศาลรัฐธรรมนูญว่าบรรทัดฐานของท่าน แม้ว่าผมต้องยอมรับ แต่ผมไม่เชื่อถือ การยอมรับ กับการเชื่อถือนี่ไม่เหมือนกันครับขีดเส้นใต้ว่าผมไม่เชื่อถือ จะหาว่าผมละเมิดอำนาจศาลไม่ได้ เพราะผมมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็น รัฐธรรมนูญเขามีไว้เพื่อปกป้องพี่น้องประชาชน ในการเลือก สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมาทำหน้าที่ในสภา วันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เป็นวันที่ นัดฟังคำพิพากษาและเราประกันตัวไม่ได้ กฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เขียนเอาไว้ว่า เปิดโอกาสให้ศาลพิจารณาคดีในระหว่างสมัยประชุมได้แต่จะไปขัดขวาง การทำหน้าที่ ไปประชุมของสมาชิกไม่ได้